สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะฮะผมก็อยู่กับเพื่อนใหม่ของผมนะฮะเป็นสาวเวียดนาม แต่ว่าเขาพูดไทยเก่งมาก เดี๋ยวเราไปคุยกับเขากันหน่อยนะฮะว่าทำไมเขาถึงมาอยู่ที่ประเทศไทยแล้วรักประเทศไทยหรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับผม
ชื่อมินค่ะ แล้วก็เป็นคนเวียดนามกำลังทำงานสาย marketing อยู่ที่กรุงเทพประมาณ 5 ปีแล้วค่ะ
โอ้อยู่5 ปีแล้วเหรอ
ค่ะ
แล้วมิ้นอยู่ที่เวียดนามเนี่ยมิ้นมาจากเมืองอะไรครับ
มาจากเมืองโฮจิมินห์ค่ะ
โฮจิมินห์ผมเคยไปเวียดนามนะครับแต่ว่าเคยไปแค่ฮานอยแต่ได้ยินมานานมากแล้วโฮจิมินห์เป็นยังไงบ้างที่นู่นโฮจิมินห์
โฮจิมินห์นะคะมันเป็นเมืองที่แบบเหมือน
เมือง
young city อะค่ะ มันเหมือน vibe เหมือนกรุงเทพอะค่ะแบบ
Young City เหมือนกรุงเทพใช่ไหม
ยุ่งมากแล้วก็แบบ
มีตึก building อะไรอย่างงี้ไหม
ใช่ noisy แบบ modern มาก
modern อยู่ใช่ไหมครับถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอยากจะไปเที่ยวเหมือนกันนะผมอยากถามมิ้นว่ามิ้นบอกว่ามิ้นอยู่ไทยมา5 ปีแล้วอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้มิ้นแบบเลือกที่จะย้ายมาอยู่ประเทศไทย
อ๋อก็คือประมาณแบบ7 ปีที่แล้วอะค่ะ
อืม
มินก็มีโอกาสไปเที่ยวประเทศไทยครั้งหนึ่ง
ครับผมครับ
ใช่ค่ะไปกรุงเทพแล้วก็แบบ
อ่า
รู้สึกว่าเอ้ยชอบ vibe ที่นี่มากอะแบบ
อืม
คนขายของแม่ขาพ่อขาแบบ
ครับ
friendly มากอะค่ะ
friendly มาก
แล้วก็มินรู้สึกว่าเออที่นี้อาจจะแบบเป็นเมืองที่แบบอยู่ได้อะไรอย่างนั้นแล้วก็
ครับผม
คือตอนนั้นนะมินแค่แบบเพิ่งทำงานประมาณแบบ1-2 ปีอะไรอย่างนั้นยังเด็กมากใช่ไหมคะ
ครับครับยังเหนื่อยมากครับผม
ใช่ ก็เลยแบบคิดว่าเอออาจจะเป็นแบบอนาคตเราจะได้โอกาสไปทำงานที่นี้มั้ง
อื มคิดไว้แล้ว
ก็เลยแบบใช่คิดไว้ในใจแบบนั้นนะคะแต่ไม่มี plan อะไรที่แบบชัดเจนอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วก็หลังๆนั้นนะคะประมาณ3-4
ครับผมครับผม
ปี
อืม
ต่อไปนะคะมินก็แบบเออรู้สึกว่า เราทำงานสาย marketing อยู่ที่เวียดนามก็ประมาณ5 ปีแล้วอะไรอย่างนั้นเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนบรรยากาศ
อืม อ่า
เปลี่ยน environment นิดนึง
โอ้เป็นความคิดที่ดีมาก
ใช่ก็เลยแบบลองแบบสมัครงานอะไรอย่างนั้นใช่
สมัครงาน แต่ว่าการที่จะสมัครงานมาที่ไทยเนี่ยมันต้องเป็นบริษัทต่างชาติต้องพูดอังกฤษได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งมินก็พูดอังกฤษได้อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้เป็นเขาเรียกว่าถ้าคุณได้ภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเปิดโลกไปได้ไกลกว่าเดิมนะ
ใช
ถ้าคือสมมติว่าคุณพูดอังกฤษไม่ได้ก็
่
จะโอกาสที่จะมาทำงานต่างประเทศก็จะยากนิดนึงยังไงภาษาอังกฤษก็สำคัญนะ
อืม อืม
ใช่ไหมแล้วพอ you สมัครมาที่ไทยเนี่ยตอนแรก you พูดภาษาไทยได้ไหม
ตอนแรกไม่ได้เลยสักคำค่ะ <laughs> แบบ
เฮ้ยพูดโคตรเก่งนะพูดเหมือนคนไทยเอาจริงๆคือพูดเหมือนคนไทยมาก
อุ๊ย จริงๆอะค่ะก่อนที่มินมาประเทศไทยใช่ไหมก็เลยแบบลอง
มาครับผม
แบบเรียนในโรงเรียนแบบแค่1
ครับ
เดือนแบบเฉยๆแบบดูว่าเออภาษาไทยแบบเป็นยังไงบ้าง
เป็นยังไง ที่เวียดนามใช่ไหม
ใช่ที่เวียดนามแล้วก็แบบใช้อะไรไม่ได้เลยจากโค้ชนั้นนะคะเพราะว่าแบบคืออาจารย์อะพูดสำเนียงที่แบบ
อ่า
ไม่เหมือนคนไทยเลย
อ๋อคนที่สอนก็ยังติดสำเนียงอื่นอยู่
ใช่ใช่แบบพูดภาษาไทยเหมือนคนเวียดนามพูดภาษาไทยอะไรอย่างนั้นนะคะไม่มีสำเนียงของภาษาไทย
อ่า ครับผม
ก็เลยแบบ
อ่า
เวลามาที่ไทยอะค่ะมินใช้ไม่ได้เลยแบบ
เออ
สวัสดีค่ะยังไม่ได้เลยอะค่ะ <laughs> ก็เลยแบบ
โอเค
อยู่มาที่นี้เหมือนตาบอดเลยแบบ
อืม
ไม่รู้อะไรเลยพูดภาษาไทยพูดภาษายังอังกฤษอย่างเดียวอะค่ะแล้วก็
ไม่เหมือนกัน ครับ
แบบ รู้สึกเหงาเลยอะค่ะเพราะว่าแบบ
พูดไทยไม่ได้ไม่มีเพื่อนไทยใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วเราไปฝึกยังไงอะตอนมาไทยอะมันยากไหมไปฝึกยังไง
คือมินว่ามันแบบไปเรื่อยๆอะค่ะแบบ
อืม
ประมาณแบบ2-3 ปีแรกอะค่ะมินแบบไม่ได้เลยแบบ
ครับ
mix นิดๆหน่อยๆภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
แต่ไม่ได้เข้าโรงเรียนนะไม่ได้เข้าคลาส
ไม่เข้าไม่เคยเข้าคลาสเลย
ว้าว
แล้วก็หลังๆอะค่ะเพราะว่าอยู่กับบริษัทไทยแบบเป็น
บริษัท
corporate ไทยใช่ไหมคะ
มีคนไทย
ก็เคยแบบเออใช่จริงๆก่อนหน้านั้นก็มีเพื่อนทำงานเป็นคนไทยแต่ปกติในทำงานในที่ทำงานจะพูดภาษาอังกฤษ
ครับ ภาษาอังกฤษกันอืม
ใช่ ก็เลยแบบเวลาย้ายมาอยู่ บริษัทที่พูดภาษาไทยเยอะขึ้นมินก็เลยแบบโอ้ย improve มาก
สุดยอด
ใช่แบบ
ได้พูดทุกวัน
เพื่อน ใช่พูดทุกวันเลย
ว้าว
แบบทุกวันนี้มินจะพูดภาษาไทยประมาณแบบ70%ภาษาอังกฤษประมาณ
อืม 30อ่ะ
45%แล้วก็5%เป็นภาษาเวียดนาม
อ่าเรามีเพื่อนเวียดนามอยู่ที่นี่ด้วยไหมครับ
มีเพื่อนเวียดนามแบบ
มีด้วย
เจอกันแบบประมาณหนึ่งครั้งหนึ่งเดือนอะไรอย่างนั้นค่ะเพราะว่าทุกคนก็ยุ่งกับชีวิตอยู่แล้วอืม
นานๆที อ่า ยุ่ง โหถือว่าผ่านมาตอนนี้ก็เกือบ5 ปีแล้ว ถือว่าพูดไทยได้ใกล้เคียงกับคนไทยมากอูออกเสียงชัดมากแล้วก็เขาเรียกอะไรบริบทหรือว่าการสื่อสารประโยคตอบ A B แบบมัน connect กันมาก
ขอบคุณมากค่ะ
ถือว่าสุดยอดมากเลยนะครับโอ้โห
ค่ะมันแล้วแต่อารมณ์ด้วยค่ะแบบบางทีแบบงงมากแบบใช่
นิดนึง
ใช่
แล้วผมยังถามว่ามิ้นท์อยู่ไทยมาเกือบ5 ปีแล้วชอบอะไรที่สุดครับในไทยช่วยบอกได้ไหม
อืม
เออมากเออวิ่งกันไป เออ โอเคไม่เป็นไรครับเราก็นะครับเรานั่งอยู่ที่สาธารณะก็จะมีคนวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้นะครับ
โอเคถ้าถามว่าชอบอะไรมากมินว่า
ครับ
ชอบแบบ อารมณ์ดีกว่าแบบไม่ใช่อารมณ์
บาย
vibe เพราะว่าแบบ
อืม
มินไม่รู้ทำไมแต่เวลามินอยากมาประเทศไทยรู้สึกว่าเราแบบเป็นคนที่ใจเย็นกว่า
เหรอ
เวลาอยู่ตรงนู้น
โอเค
ใช่เพราะว่าอยู่ตรงนู้นแบบทุกวันเลยมินต้องแบบบ่นต้องแบบ
อืม
grumpy อะค่ะ
ประสาทแดกรู้จักคำนี้ไหม
ไม่รู้จัก ภาษาแดดเหรอคะ อะไรนะคะ
ประสาทแดกคือแบบบางทีเราแบบอะไรนักหนาวุ่นวายแบบรอบๆแล้วแบบเออ
ใช่ ใช่เพราะว่าแบบเหมือน เวลาไปทำงานรถติดมินก็แบบหงุดหงิด
อ่า หงุดหงิด
ใช่หงุดหงิดมากอ่ะก็เลยแบบมาที่นี้รู้สึกว่าเออชีวิตไม่ต้องยุ่งกับอะไรเยอะแยะแบบ
จริงเหรอ
ใช่
แสดงสำหรับเราเราเป็นคนไทยใช่ไหมเราอยู่ที่กรุงเทพเรารู้สึกว่าที่นี่แบบ chaos มากๆถ้าอยู่พูดว่าที่บ้านอยู่น่าจะหนักกว่า น่าจะรู้สึกว่าเออ
ใช่ เออหรือว่าเพราะว่าเราเป็นชาวต่างชาติเราก็เลยไม่ได้แบบ associate กับ
ครับ
แบบสังคมเยอะมากเราไม่มี
อ่า
relationship หรือว่าครอบครัวอะไรเยอะมากที่นี้เราก็เลยแบบรู้สึกว่า
ครับผม อืมอืมอืม ชิวๆเออ that's good
independent แบบโอเคเราจะใช้ชีวิตของเราอะไรอย่างนั้นอืม
อ่าก็คือชอบเมืองชอบไว้แล้วคนไทยต่างกับคนเวียดนามไหมครับ
ใช่ ต่างมากคือแบบ
อธิบายนิดนึง
ช็อกเลย
จริงเหรอ
แบบต่างแบบช็อกมากเลยคือคนไทยอาจจะเป็นแบบ
ทำไมอ่ะ ทำไมครับเป็นอะไร
ชิลๆแบบ
อืม
เป็นคนที่แบบ ใจเย็นอะไรอย่างนั้น ใช่ไหมคะ
โอเคใช่ส่วนใหญ่
ใช่ใจเย็นมาก
ครับผม
คือมินอ่ะเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังคือ
ได้จัดไป
ตอนแรกอะค่ะมินมาใช่ไหมคะก็ยังแบบเก็บ นิสัยที่แบบ grumpy นิดหนึ่งเวลาอยู่ที่นี้ใช่ไหมคะก็เลยแบบมีหนึ่งครั้งที่คนมาส่งของอะค่ะเขาส่งที่บ้านแล้วก็แบบเหมือนคนนั้นอะเขาไปฝึกงานหรือว่าเขามีปัญหาอะไรไม่รู้อะแต่เขาโทรหามินหลายครั้งแล้ว
อ่าเข้าใจเข้าใจ อืมอืม ครับ
แล้ววันนั้นอะค่ะมินกำลังดูบอลอยู่
โอเค
ก็เลยแบบหงุดหงิดหงุดหงิดใช่ไหมคะแล้วเขามาแล้วก็เขาบอกว่าเขาถามมินว่าที่นี้เป็นร้านอาหารเหรอ <laughs> มินก็เลยเออใช่งงมากแล้วก็แบบ
เอา
อุ้ยโอ้โหโมโหมากเลย
เออวุ่นวายอะไรเนี่ยเออ
ใช่ แล้วหลังจากวันนั้นนะคะคือคนพี่ยามอะที่คอนโดมินอะเขา
ครับ
แบบมองมินแบบเกลียดอะแบบ ทำไมอะคุณแบบใจร้อนอะไรอย่างนั้น
อ๋อ
<laughs> มินก็เลยแบบอ๋อโอเคที่ไทยไม่ใจร้อนไม่โมโหไม่โมโหแบบนั้นหรอ
ใช่ใช่ ก็มีโมโหบ้างแต่ว่าอาจจะดูสถานการณ์นิดหน่อยใช่ไหม
อืม อืมอืมอืมใช่
อ๋อ
ก็เป็นหลังๆนั้นนะเราก็ต้องปรับตัวด้วย
ครับ
ว่าแบบเออโอเคคนไทยแบบใจเย็นแบบ
จะมีความขี้เกรงใจ you know คำว่าเกรงใจใช่ไหมแบบไม่กล้าพูดตรงๆ
ใช่ ใช่เกรงใจ ถูก
อ่า
ใช่ค่ะก็เลยแบบโอเค มันก็ รู้สึกว่าถ้ามีปัญหาอะไรที่ไทยอ่ะถ้าเราโมโหอ่ะเรื่องมันจะยากขึ้น
ใช่ ถ้าคุยกันแบบ
ใช่อันนั้น
เขาเรียกว่าภาษาไทยมันจะมีคำว่าประนีประนอมแบบว่าเฮ้ย
อืม
เรายอม lower my
อืมอืมอืม
like อะไรนะวอลงมาแบบโอเคโอเคได้ you know
ใช่ถูกต้องมันคือแบบบทเรียนของมินด้วยค่ะ
อ่าก็ แต่ว่าปรับตัวแล้วก็คือดีขึ้นชิลๆมากขึ้น
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ชอบคนไทยใช่ไหม
ใช่
ถ้าพูดถึงว่าชอบอะไรที่ไทยก็ชอบคนไทย
ใช่
อ่าเพราะว่าผมไปเวียดนามมาก็จะวุ่นวายนิดหน่อยบางที่แบบเรื่องการจราจรอะไรต่างๆใช่ไหมครับแต่ว่าเรามาถามสิ่งตรงกันข้ามดูว่ายูชอบเรื่อง
อืม
vibe เรื่องเมืองเรื่องผู้คนแล้วมีอะไรที่รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบบ้างไหมครับ
ไม่ค่อยชอบหรออาจจะเป็นเกี่ยวกับคนด้วยมั้งเพราะว่าคือ
เออได้ไม่เป็นไร
มันแบบ มีข้อดีข้อเสียใช่ไหมคะก็ค
ใช่ใช่คนที่เขาเสียพูดผิดเออื
อแบบคนไทยใจเย็นนะคะแต่คือกับบางทีเรารู้สึกว่าแบบเกรงใจเกินไปก็เลยแบบพูดคุยกันบางทีต้องเหล่าใจนิดหนึ่งใช่ไหมคะ
เออจริง ผมเป็น
ใช่
จริงๆเกรงใจเกินไปบางทีการเกรงใจเกินไปในการทำงานในสังคม society อย่างเงี้ยมันก็ใช้ชีวิตยากเหมือนกัน
อืม
เราต้องเกรงใจเกินไปก็เป็นผลไม่ดีกับเราอีก
อืม อืม
โดนคนมาเอาเปรียบเข้าใจไหมครับ take
อืมอืมอืม
benefit a lot ถ้าเกิดเราแบบอืมโอเค
อืม อืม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 
ใช่ไหมอันนี้ถูกไหม
ใช่ถูกก็คือเราแบบ เราต้องเดาใจนิดหนึ่งเพราะว่าแบบเราไม่รู้ว่าเอออันนั้นคือเขาพูดว่ามันเป็นแบบนั้นก็คือแบบนั้นจริงหรือเปล่าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม <laughs> มันจริงเขาพูดแบบนั้นมาไม่ใช่มันคือตรงกันข้ามที่เขาอยากได้อะ
ไม่รู้เราแบบเราเป็นคนที่แบบเดาใจคนไม่ถูกด้วยอะค่ะแบบไม่เก่งด้วยแล้วก็แบบ
อืม อืม
เราเกิดที่ทุกคนอะแบบตรงไปตรงมาใช่แล้วก็เรามาที่นี้เราปรับตัวแบบ
พูดตรง อ่าเออเออเว้ย
เยอะมากแล้วก็แบบบางทีก็แบบงงนิดหนึ่งว่าไม่รู้ว่าคนเขากำลังคิดอะไรบ้างอืม
อื มเอออันนี้เป็นเรื่องที่มีประเด็นนะหมายถึงว่าเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าคนไทยก็จะค่อนข้างไม่ค่อยพูดตรงๆเกรงใจ
อืมอืม
แต่ว่าในฐานะที่อยู่อาจจะโตมาจากที่ประเทศที่แบบเขามีอะไรเขาจะพูดตรงๆ
อืม ใช่
understand each other เดี๋ยวนั้นเลย
ใช่ถูก
ต้องปรับตัวนิดนึง
ใช่ ก็คือแบบพูดตรงไปตรงมามันก็มีข้อดีข้อเสียด้วยใช่ไหมคะแบบข้อดีก็คือแบบเข้าใจกันแต่ข้อเสียก็คือบางทีจะแบบด่ากันแบบ
อืม ครับ ครับ ใช่ ต้องมีบ้าง
ใช่
ต้องมีแบบว่าทะเลาะกันบ้างคราวนี้ผมอยากจะถามคือผมเคยไปเวียดนามมาใช่ไหมผมมีคำถามนิดนึงผมมาที่ไทยเนี่ยคนก็ขับมอเตอร์ไซค์เยอะมากแล้ว
ใช่ค่ะ อืม
แต่พอไปเวียดนามเนี่ยคือแบบ double กว่าคือเขาขับมอเตอร์ไซค์กันเยอะมาก
อืม
แล้วเขาชอบบีบแตรแบบปิ๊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 บทุกแบบ ทุกแบบ 2 seconds พอมีนะ
เออ
when พอโบทไปครั้งแรกโบทรู้สึกว่ามันน่ารำคาญสำหรับผม annoying นิดนึงแบบว่า
อืม อืม
มันเป็นเรื่องปกติใช่ไหมครับที่
อืม
นู่นเรื่องมอเตอร์ไซค์ขับรถอะไรเงี้ย
อืม ถามว่ามันเป็นเรื่องปกติที่สำหรับการบีบแตรก็คือเรื่องปกติจริงๆ
ครับ อืม
แต่คือบีบแตรเยอะขนาดนั้นมันอาจจะไม่ปกติหรือเปล่า <laughs> อาจจะแบบวันนั้น
เยอะจริงๆ every 2 seconds จริงๆนี่พูดตรง
แบบ อาจจะเป็นแบบคนนั้นวันนั้นเขา
ๆโมโหอยู่
แบบรู้สึกใช่อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคือแบบเขารีบต้องรีบไปทำงานไปไหนก็ไม่รู้อะไรอย่างนั้นหรือเปล่าเพราะว่ามินอยู่หอจิมินนะคะจริงๆบีบแต่เยอะจริงแต่ก็ไม่ได้แบบ
grumpy เออเออเออ อ๋อ
ช่วงนี้อะค่ะคนก็แบบกำลังแบบเกลียดคนบีบแต่อยู่แล้วแบบเขา
จริงเหรอ
ใช่แบบเหมือนเขารู้สึกรำคาญอะ
อ๋อโอเค เออนิดนึงใช่ไหม
แบบ เวลาที่เราต้องหยุด
ครับ
ก่อนไฟใช่ไหมคะ
เออใช่
ใช่แล้วก็ ไฟอะยังไม่ได้ สีเขียวแต่คนแบบบีบ
เออยังไปไม่ได้ ปิดแล้วอ่ะ
แต่ข้างหลังใช่แล้วคนแบบโมโหมากอะ
รอก่อนสิมันกำลังจะเขียวสิเนาะ
ใช่ ใช่อะประมาณนั้นก็เลยแบบ จริงๆที่โฮจิมินห์ช่วงนี้เขาก็แบบพยายามแบบไม่ได้บีบแต่เยอะมากแต่คือถ้าถามว่าที่เวียดนามอ่ะหยุดบีบแต่ได้ไหมมินว่าไม่ยังไม่ได้เพราะว่าคือ
อ่าเบาลง ยังไม่ได้จริง
ใช่คือ มันเป็นแบบ พูดยังไงดีนะแบบ
เป็นเรื่องปกติเหรอเป็นสิ่งที่เขาบีบเหมือนตอนที่โบ๊ทไปอ่ะโบ๊ทขับมอไซค์นะแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่ที่โฮจิมินห์นะครับผมไปเหนือก็คือชื่อว่าซาปา
ใช่ อืม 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 อืม
มันไม่ค่อยมีรถแต่ว่าเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์ขับกันซึ่งเขาบีบผมก็บีบด้วยเพราะว่าเพื่อนผมบอกมาไม่รู้จริงไหมนะก็คือว่าสมมุติว่าขับออกไปอ่ะบีบไปก่อนคือเหมือนบีบขอทางให้รู้ว่าผมขับมานะผมจะเลี้ยวซ้ายผมกำลังจะออกเนี่ยบีบปึ๊บปึ๊บบอกว่า
อืม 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 ใช่ อืม อืม อืม
เนี่ยจะไปแล้วนะปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอไปนะไม่ใช่บีบเพื่อด่าหรืออะไรไม่ใช่อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ถูกต้องไม่ใช่แบบบีบเพราะว่าโมโหอะไรอย่างนั้นแบบบางทีบีบก็คือแบบ
ใช่ใช่ ขอทางจะไปนะ
เอออยากข้ามถนนอยากเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายอะไรอย่างนั้นนะคะก็ประมาณนั้น
อ่า อืม พูดถึงข้ามถนนผมอะมีประสบการณ์ก็คือตอนอยู่ไทยสมมติจะข้ามถนนเนี่ยเราก็จะดูดูอยู่แล้วเฮ้ยรถกำลังมาอีกไกลเราข้ามได้
อืม อืม
คนไทยเขาก็จะขับมาเขาก็จะเบรกให้อยู่ดีนะครับถ้าสมมุติว่าเราจะข้ามแล้วอะไรเงี้ยแต่ผมมีประสบการณ์ไปข้ามที่ฮานอยน่ากลัวมากคือจะข้ามปุ๊บ รถเขามาแรงเราก็ยึกยักแบบว่าเอ้ยกลัวเขาไม่เบรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
แล้วพอเขามาใกล้เขาก็บีบแตรด่าเราเหมือนแบบไม่เดินว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
จนผมได้เรียนรู้แล้วว่าการข้ามถนนเนี่ยเดินไปแล้วเดินไปเลยอย่าหยุดอันนี้จริงใช่ไหม
ใช่ถูกต้องจริง มันคือวิธีการที่แบบทุกคนเวลาไปทิวที่เวียดนามต้องทำด้วยนะคะเพราะว่า
ต้องกล้านะ
ไปแล้วหยุดไปแล้วหยุดอ่ะมันอันตรายมากๆแบบ
อ่าอันตรายกว่า
คือวิธีการแบบ ที่เวียดนามอ่ะมันจะไม่เหมือนที่ไทยเหมือนแบบ รถอ่ะเขาจะแบบหยุดเลยเวลาเราผ่านคือถ้าคนนั้นเป็นคนดี
ครับ เออใช่ใช่อยู่ที่คนด้วยแหละ depends on person นะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อที่เวียดนามก็มีนะคะบางทีมีคนแบบ
อืม
นิสัยดีอะไรอย่างนั้นแต่คือปกติเป็นแบบ
ครับ
culture ที่เขาจะแบบเขาดูว่าเออคนกำลังผ่านใช่ไหมคะแบบคนเดินแบบนั้นไปเรื่อยๆเขาจะแบบรู้ว่าโอเคเราต้องแบบ
ครับ เดี๋ยวก็เบรก
เออใช่เราก็แบบเดี๋ยว slow down
อ่า slow down อยู่แล้ว
ให้เขาผ่านแต่ก็ไม่ได้ชนแบบ
อ่า
slow down แต่ไม่ได้หยุดอะไรอย่างนั้นนะคะ
ใช่ อ่าใช่เพราะว่าผมว่านะถ้าเกิดตอนผมข้ามเนี่ยแล้วแบบยึกยักแบบเดินไปถอยเอ้ยรถมารถมา
ใช่ อืม
เขารู้ทันทีว่าไม่ใช่คนเวียดนามแน่นอน
ใช่
แบบต่างชาติเพราะว่าถ้าเป็นคนเวียดนามเขารู้เลยเดินเพราะผมเห็นแบบคนเดินแบบไม่สนเลยอะแบบเดินแบบรถจะชนไม่สนก็เดินไปชิว
ใช่ อืม จริงๆก็ไม่สนก็ไม่ดีนะคะ <laughs> ต้อง
ๆจริงอันนั้นคือประสบการณ์ที่ผมเจอเขาเดินไปแบบ
ต้องดูต้องดู อืม
รถมาก็เดินแบบช้าๆด้วย
อืม
ไม่สนเดินไป slow แล้วก็เขาก็บีบแต่ก็ไม่สน
อืม อืม อืม
เรากลายเป็นต้องทำตามเขาเพราะว่าก็อยากข้าม
อืมอืมอืมถ้าเป็นแบบเมืองใหญ่ๆอะค่ะคือส่วนใหญ่รถหรือว่ามอเตอร์ไซค์เขาขับไม่เร็วจนเกินไปอยู่แล้ว
อืม ครับผม อืม
แล้วเลยเวลาเราผ่านอะเราจะเห็นรถมันอยู่ตรงนู่นแล้วก็เลยแบบยกมือนิดหนึ่งแล้วก็
อ่าขอ
ขอผ่าน
อ่า
แบบ ผ่านไปแบบไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืมแต่ต้องบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลที่เวียดนามสวยมากนะครับใครที่ยังไม่เคยไปเนี่ยผมบอกเลยว่าอากาศดีนะ
อืม
สำหรับผมอะตอนมันเย็นมันหนาวอะอากาศดีกว่าไทยนะสำหรับผมนะ
อืม
ผมขึ้นไป ภาคเหนือนะครับ ชื่อว่าซาปาที่เปรียบเทียบเหมือนเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อากาศดีมากแล้วก็สวยมากจริงๆนะครับ ใครที่ไม่เคยไปแนะนำให้ไปเลย
ค่ะ
อยู่มาที่นี่อยู่ทำงานอยู่ก็ทำงานประจำแหละเป็น marketing ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าใน free time เนี่ยอยู่เป็นยูทูบเบอร์ด้วย คือมีทุกช่องทาง
ใช่ค่ะ
TikTok YouTube ใช่ไหม IG
ใช่ค่ะ ค่ะ
คือเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
คือจริงๆมินมีสองช่อง YouTube
อืม
หนึ่งอันก็เป็นพูดภาษาเวียดนามแนะนำให้คนเวียดนามไปเที่ยวไทยหรือว่าแบบรู้จักชีวิตของคนเวียดนามเวลาอยู่ที่ไทยมันเป็นไงบ้างด้วย
อ่า ว้าว พูดเวียดนามล้วนเลย
ใช่พูดเวียดนาม
ว้าวโอเค
ใช่แล้วก็อีกหนึ่งช่อง YouTube ที่มินทำสำหรับการฝึกภาษาไทยของมิน
ครับผม
ช่วงแรกๆจริงๆทำเพื่อจะฝึกภาษาไทย
อืม ครับ
พูดคุยกันแบบเหมือนแชร์ experience ของมินเวลาอยู่ไทยมันเป็นไงบ้างแบบ
yeah อืม
culture shock
culture shock ต่าง
แล้วก็ใช่หลังๆก็เป็น vlog daily vlog หรือว่าไปเที่ยวหรือว่าแบบคุยกันกับเพื่อน
ๆ ครับ
แบบเรื่องทั่วไปอะค่ะจาก
ก็เป็นภาษาไทยหมดเลย
ใช่เป็นภาษาไทย
อ๋อนี่เป็นอีกทางหนึ่งที่ดีมาก เพราะว่าได้พูดภาษาไทยในวิดีโอเราไง แล้วเราได้เห็น improve แบบได้ตลอดว่า เอ้ย เราพูดดีขึ้นเก่งขึ้นใช่ไหม
ค่ะก็คือแบบ
อืม
ตอนนี้ถ้าดูวิดีโอเก่าๆของมินเวลาล่ม YouTube Sunshine Talks Thai ใช่ไหมคะแบบรู้สึกแย่มากแบบเฮ้ยเกลียด
ใช่ เฮ้ย เก่งขึ้นมาก
เฮ้ยน่าเกลียดมากอะ
อืม
ใช่
ชื่อช่องว่าอะไรครับ ช่วยบอกให้คนดูหน่อย
Sunshine Talks Thai อะค่ะ
Talk ไทย
หรือว่าทุกคนแค่พิมพ์เฉยๆสาวเวียดนามพูดไทยก็จะเห็น
อีกอันหนึ่ง ขึ้นแน่นอน มีแฮชแท็กอยู่
ใช่ ใช่
อ่ะแล้วมันมีอันหนึ่งที่ผมไปดูก็คือ Sunshine in Bangkok
ใช่
That's another one เหรอ
อันนั้นคือพูดภาษาเวียดนาม
อ่าโอเค มี 2 ช่องนะครับผมก็ถ้าใครอยากติดตามนะฮะสาวเวียดนามพูดไทยนะครับผมเป็นคอนเทนต์มี
ค่ะ
2 แบบมีแบบพูดไทยแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็เป็นพูดภาษาเวียดนามล้วนถ้าใครอยากเรียนภาษาเวียดนามก็ไปดูติดตามได้เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยนะครับลิงก์ด้านล่างนะครับผมเออมาถึงตอนนี้แล้วช่วยสอนเวียดนามไหมเขาเรียก
ขอบคุณค่ะ
Vietnamese ใช่ไหม
ค่ะ
ได้สักประโยคได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอาเป็นว่าสวัสดีครับ ผมชื่อโบ๊ทยินดีที่รู้จักโอเค that's it
คนปกติจะสอนว่า xin chào ใช่ไหมคะแต่มีนไม่สอน xin chào แล้ว
โอเคโอเค
<laughs> เพราะว่าแค่จริงๆอะค่ะคนเวียดนามแท้ๆเขาไม่พูด xin chào อยู่แล้ว
โอเค
เขาจะพูดว่า hi หรือว่า hello ดีกว่า
โอเคได้ไม่เป็นไร
คือhello แล้วก็ tôi là Boat ใช่ไหมคะ tôi là Boat
Tôi là Bốt.
ค่ะ
Hello, tôi là Bốt.
ค่ะ
Nice to meet you.
Rất vui được gặp bạn. Rất vui.
Rất vui
Rất
được
vui
vui
được
được
gặp
gặp
bạn.
bạn bạn.
Bạn Bạn ก็คือคุณ
Rất vui เลย <laughs> ยากนะเนี่ย ยากมาก
Rất rất vui
Rất vui
được
được
gặp
gặp
bạn.
bạn เพราะว่าผมไปเวียดนามผมได้ยินเขาพูดกันแต่ว่ายากสำหรับคนไทยเนาะ
อืม ฝึกนิดหนึ่งฝึกนิดหนึ่ง
มันพูดยากนะ ให้พูดตอนนี้ไหม
ใช่
เอาใหม่ดิ
<laughs> Rất vui được gặp bạn.
Rất vui được gặp bạn.
Rất vui được gặp bạn.
ดีขึ้นดีขึ้น
เออโอ้โหยากนะในการออกเสียง เพราะว่ามันอาจจะเสียงไม่เหมือนกับของไทยด้วย บางอันก็มีแบบรกต้องมีแบบใช่ไหม
รอมันคือเหมือนรอเรือ
มารอเรือ
ใช่ค่ะ
แต่คนไทยไม่ค่อยพูดรอเรือแล้วนะใช่ไหม
ใช่ <laughs> แล้วมีบางคนที่คอมเมนต์ในวิดีโอของมินนะบอกว่ามินต้องพูดเป็นรอเรือ <laughs> มันจะดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
โอเค อันนี้เป็นสิ่งที่พี่โดนเหมือนกัน บางทีแบบพูดกับเพื่อนกับฝรั่งใช่ไหม
อ๋อ อืม
แล้วเขาพูดภาษาไทยเก่งมากแล้วเป็นเหมือนคนไทยแล้ว
อืม
ก็จะมีคอมเมนต์มาบอกว่าเออเนี่ยให้เขาพูดให้มันเป็นรอเรือแบบรอเรือสิ จริงๆจริง ๆเขารู้นะครับว่าการพูดรอเรือมันต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าใน
อืม
conversation เวลาเราพูดกันชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม อืม
เราพูดกันก็เป็น
รอเรือ
เออไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือกันเป็นลอลิงไปเลย
ค่ะ
แต่จริงๆเขารู้ฮะเขารู้แต่ว่าเหมือนบางทีมันออกเสียงยาก ในภาษาพูดคนไทยกันเองก็น้อยคนที่จะพูดออกรอเรือ
ใช่ อืม
นอกจากคุณเป็นแบบ reporter เป็น news แบบ
อื ม อืม
เรือมาแล้วนะโรงเรียนนึกออกไหมครับ
โรงเรียนเรือ
เฮ้ยเก่งว่ะ เพราะว่าภาษาเวียดนามมันมีกระดกลิ้นอยู่แล้ว
มันมี
บ้างคล้ายๆกัน
แต่เขาไม่ได้พูดแบบเรอขนาดนั้น
ไม่ได้ขนาดนั้น
เขาแค่เรอเรอเรอเฉยๆอืม
ครับ โหสุดยอดมาก พูดเหมือนคนไทยจริงๆเหมือนผมนั่งคุยกับคนไทยแหละ เก่งมากนะ5 ปีได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะอยู่ต่อไปเรื่อยๆไหม
เอออาจจะ
ยัง อ่ะ
ยังไม่มีเวลา
ยังมีแผนไปเรื่อยๆโหสุดยอดเลยโอเคเรามาคำถามสุดท้ายแล้ว
ใช่ยังไม่มี plan ค่ะ
ช่องของเราอ่ะ มันเป็นช่องเกี่ยวกับภาษาอังกฤษถูกไหมครับ
ค่ะ
จริงๆแบบ she speak English really well นะ แบบพูดอังกฤษเก่งมาก
Just a little bit. <laughs>
Yeah, so I want you to give some advice for Thai people. You are Vietnamese, but your English is pretty good. And then when your English is pretty good, you can go around the world. You can get a lot of opportunity to like go work to that country, another country. So how can you practice your English? Like,
I think when I was in Vietnam, actually people say that we don't have a lot of environment to speak English, right? But I think it depends on ourselves.
Exactly.
Like I am a person who speaks to myself a lot.
Yeah.
<laughs> I don't know why.
Me too, me too, me too. Yeah, same thing.
Yeah, but I think it's the best way to practice English or any other language. When I learn Thai, I also like speak to myself a lot. Like normally when I don't know, but since I learned English, I started to like when I drive motorbike in Vietnam, I just speak to myself when I'm driving, like,
Okay. จริงเหรอ Wow.
today what did I do? Tomorrow what should I do?
That's good.
Something like that. Yeah, I just speak to myself a lot. And then when I learned Thai, I started to speak Thai to myself as well.
Same same way เลยเหมือนกัน
Yeah, same way.
เออ
But I think it's the best way to learn. And also, like sometimes we need like a little bit time to absorb the language a little bit.
Yeah. Right.
Like in the first time I learned English and I don't see any progress and I feel a little bit like disappointed about myself. But I think like everyone should like Give us some time to like absorb the language and don't rush ourselves because when I learn English, right, I stopped learning it for like 6 months because I feel like so upset about myself.
Right. ใช่ อ่าอ่าอ่า
But then after 6 months,
อือฮะ
I came back and I just suddenly speak English fluently.
ได้เฉย
Yeah.
ว้าว
I don't, but so I realized that, oh, that's because we need some time to absorb it.
อื มอืม
That's it.
ว้า ว
So just yeah, hang in there and like keep practicing.
อื ม ฝึกพยายามฝึกด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็พูดกับตัวเอง เพราะว่ามินก็พูดกับตัวเอง ผมก็ทำเหมือนกัน แล้วก็บางทีฝึกไปนานๆก็เบรกแป๊บนึง
Yeah.
แบบให้มันซึมซับก่อน แล้วมากลับมาอีกทีมันก็จะเก่งนะครับ แต่จริงๆ คือต้องฝึกทุกวันแหละเนาะ
ใช่ค่ะ
เนาะ
I think nowadays we have a lot of like methods to learn English, right? You can actually just watch YouTube,
อืม Yeah.
some channels like yours, or like just watching Netflix or some movies, and then trying to like pick up some lines from there,
อืม ใช่ อืม อื ม
and then you write down there and like try to use it in the <laughs> conversation that you speak to yourself every day.
ใช่ Exactly ก็คือดูหนัง
Yeah.
Netflix แล้วก็จำบางประโยคแล้วก็เขียนจดไว้นะครับแล้วพยายามฝึกพูดตามเป็น conversation แล้วพูดกับตัวเองก็จะเก่งขึ้นได้
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
โอ้สุดยอดจริง สุดท้ายนี้ก็ฝากช่องอีกทีหนึ่งทั้งทุกช่องทางเลย ถ้าเขาอยากจะ follow มินที่ไหนได้นะ
ที่ YouTube Sunshine Talks Thai นะคะ
ครับผม
หรือว่า Sunshine in Bangkok ค่ะ
โอเค
แล้วก็ TikTok
IG TikTok ด้วย
TikTok ก็เหมือนกันชื่อเหมือนกันแล้วก็
เหมือนกันเลย
IG เป็น Sunshine in Bangkok ค่ะ
ก็ใครอยากเรียนภาษาเวียดนาม หรือว่าอยากฟังภาษาอังกฤษเขาก็พูดภาษาอังกฤษใน channel ด้วยนะครับ ก็ฝากไปติดตามได้นะครับผมแล้วก็ใครอยากไปเที่ยวเวียดนามเนี่ยก็สามารถไปดูคลิปได้ แล้วก็น่าจะถามได้แหละว่าที่ไหนสวยเขาน่าจะแนะนำได้นะครับผมก็
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้กันขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ที่ให้โอกาสผมได้มาสัมภาษณ์นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วฝากติดตามว่าคลิปหน้าผมจะไปสัมภาษณ์ใครแล้วเจอกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เย้
ครับผมถ้าใครสนใจนะฮะอยากจะเรียนภาษาอังกฤษกับเรานะครับ กับโบ๊ทและคริสนะครับผมมาเจอกันได้ที่ English Grammar อย่าไปย่านะครับผมใครสนใจ inbox มาได้เลย การเรียนก็เรียนง่ายๆนะครับผมแค่มี Facebook ก็สามารถเรียนได้ผ่าน Facebook กลุ่มนะครับผมถ้าใครสนใจก็ inbox มาได้จัดไปราคาลดพิเศษเลยครับ inbox มาได้เลยครับ